ในซีซั่นที่ 10 นะครับของเซิร์ฟจีนเนี่ย เวลาเราจะใส่หรือถอด thermal นะครับภายในเกมนะ มันจะติด cooldown นะครับผมโดยภายในคลิปนี้นะครับก็เป็นเกมแรกของผมเลยนะในซีซั่นที่ 10 ที่ผมลองใช้ thermal ดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะดูน่าตื่นเต้นสักแค่ไหนกันเชียวนะครับในแต่ละครั้งที่เราถอดใส่ thermal นะ หากใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ CGO TH บริการเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout Valorant ROV Free Fire หรือเกมอื่นๆอีกมากมาย Arena Breakout ก็ราคาย่อมเยาอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใน description
โอ้ก่อลืมซ่อม บรรลัยแล้ว เรียบร้อยอะ ไม่ลงไม่ร่วงเฉยเลย โคตรบอทวะ คนแน่เลยนะมีกระเป๋าด้วย มาดูกันว่าเรายิงใครบ้าง ตัวแรก ตัวที่สอง M4 แต่งเต็มอยู่ ตัวที่สาม Mark 14แต่งเต็มอยู่